สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะทำการทดสอบการใช้งาน Timer ในรุ่น TMC 103 Firmware เวอร์ชัน2.1 นะครับ จากเดิมซึ่งเราจะใช้การ ตั้งค่าเวลาการตั้งโปรแกรมต่างๆเนี่ย เราจะทำที่ตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งได้ 20 โปรแกรมใน 1 วัน ในส่วนของการตั้งโปรแกรมต่างๆ 20 โปรแกรมเนี่ยยังคงต้องตั้งที่เครื่องอยู่นะครับ แต่ว่าเรายังสามารถใช้ฟีเจอร์เพิ่มเติมก็คือฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่มีในตัวเวอร์ชัน2.1 ก็คือความสามารถในการทำ time sync เพื่อที่จะ sync ค่าเวลาหรือปรับค่าเวลาระหว่าง เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อ้างอิง กับตัว timer นะครับ เพราะปกติแล้วคอมพิวเตอร์นั้นถ้าหากมีการต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะทำการ sync ค่าเวลากับฐานข้อมูลเวลา ในอินเทอร์เน็ตให้มีความเที่ยงตรงอยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็จะใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ สามารถที่จะลิงก์ Data โดยการผ่านพอร์ตสื่อสารข้อมูลอนุกรม RS232 นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์เรามีอยู่แล้วนะครับ เป็นพอร์ตที่เป็นลักษณะของ DB9 pin เนี่ยนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้โดยตรง แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีนะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้ อุปกรณ์แปลงสัญญาณอย่างสายแปลง USB to Serial นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็รันโปรแกรมตัว Time Sync ไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ในที่นี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ ต่อไว้แล้ว โอเค ตอนนี้เนื่องจากว่าเรา Connect อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลอง จำลองให้ค่าเวลามันผิดไปนะครับ สมมุติ ตอนนี้เวลาเรา ไม่ได้เปิดซิงค์ไว้นะครับ ก็รันตัวใครตัวมันนะครับ วิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับ เราก็เพียงแค่เลือก COM port นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมมาแล้วเราก็เลือก COM port ที่ Connect เข้าไปนะครับ ในที่นี้ต่อเป็น COM 14 นะครับ รูปแบบของการทำ sync เนี่ยสามารถทำได้ 2 ลักษณะก็คือแบบ manual นะครับ คลิกที่นี่นะครับ เลือก sync time นะฮะ ก็กด 1 ครั้งก็ sync 1 ครั้งนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือ Auto Sync นะครับ ก็เป็นลักษณะของ การ synchronize กันตลอดเวลานะครับ ในที่นี้เราเลือกเป็น Auto Sync เราคลิก Connect เข้าไปครับ เห็นไหมครับ ทันทีที่เรา Connect เข้าไป มันจะเริ่มทำการ Sync Data เข้าหากัน แล้วก็จะ Transfer หน่วยของเวลาที่ดิฟกันไปก็อาจจะ 1 วินาทีนะครับ ลบ 1 วินาทีประมาณนี้นะครับ โดยตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อ มีการรันขึ้นมาแล้วนะครับ มีการ Connect ได้แล้ว ต่อไปเมื่อเรา exit ไปนะครับ แล้วเราเปิดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะทำการ Connect ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเลือกพอร์ตแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่เปิดโปรแกรมแล้วก็มันก็จะทำการ sync ให้เราเองเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัว Timer TMC 103 เวอร์ชัน2.1 ครับ